สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักเพื่อนๆที่คิดฮอตคิดถึงสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตาชัยไทยเลยอยู่ที่ไฮครับ วันนี้มาเบิ้งครับมาเบิ้งธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเตือนนะครับ หรือว่าเตือนธรรมชาติ โบราณรู้ได้แสดงครับว่าฝนสิตกหาใหญ่ว่าซั่นหรือฝนสิตกแห้งๆนะ นี่ครับตาชัยสังเกตเห็นครับ ตื่นมา เช้านี้สังเกตเห็นมดนะครับ มดจะย้ายที่อยู่ครับ อากาศครึ้ม สมัยโบราณครับว่าว่า ถ้าครับถ้ามดย้ายหลังตัวแบบนี้นะครับมดคน คนไข่แน่หรือว่าย้ายนี่แน่นะครับ มันนี่เป็นธรรมชาติครับ หมายถึงว่า ฝนสิตกหนักว่าซั่นครับ อันนี้คือ ทางโบราณเพิ่นนะครับ โบราณเพิ่นได้เว้าไว้นะครับบอกลูกบอกหลานไว้ครับ แต่ฉันก็จำคำโบราณไว้ครับ เราอยากขึ้นไปอยู่เข้ามาอยู่ในบ้านตาชัยนะครับ <laughs> มาอยู่บ้านแล้วก็ มาอยู่ตูบตาชัยครับมดแต่ว่าตาชัยบอกให้อยู่ครับตาชัยเอาแป้งกันกันไว้น้อยนึงครับ พยานเราเข้าไปอยู่ ที่นอนตาชัยนะครับ ครับ ลักษณะแบบนี้ครับ หมายถึงว่าฝนฟ้านะครับฝนฟ้าจะตกหนักนะครับ ฟ้าฝนที่ตกหนักนะครับ ครับ อันนี้คือธรรมชาตินะครับ เขารู้ได้แสดงกับบรู้ นะครับเนาะ ก็คนคงเป็นธรรมชาติของเขาเจ้าคนละครับ ในคนไข่ก็มีครับเนาะ ขนไข่ก็มี เราชิบไปอยู่ได้ปะทีนั้นตามไปเบิ่งนะครับเนาะ โอ้เข้าไปตรงนั้น อุ้ย สิเลยไปได้แล้วปะเนี่ย โอ้ โหเนาะ ตามไปเบิ่งครับ ย้ายหนีจากที่เก่าว่าซั่นครับโบราณว่า หาที่อยู่ใหม่ว่าซั่น จะตามไปเบิ่งครับว่าอยู่ใด เราสิไปอยู่ใด ก็มาจากทาง ตุ๊บไฮตาชัยเนาะครับ ก็มาเรื่อยๆแล้วก็มาเรื่อยๆเลี้ยวล่องตามเนี่ย ตามแนวทางที่มา จนมาทะลุออกนี่ มาถึงตรงนี้ ครับใครก็มีครับ มาถึงตรงนี้ก็สิข้ามทางไปพี่ครับพี่นะ เราสิข้ามทางไปพุ่น ตามไปเบิ่งดู พุ่นออกมาพี่แล้วครับพี่ ไปอยู่ใส่นอกปะเนี่ย เข้าป่าแบบนี้ครับ สอดออกไปใส่นอกปะเนี่ยพูนครับ จาก ไอ้เที่ยงไฮตาชัยมานี้ก็งอไปงอมางอมางอไปนี่ ห้าสิบกว่าเมตรแล้วครับเนี่ยระยะทาง ระยะทางที่อันหมด <laughs> ระยะทางที่หมดไอ้ เดินทางมานี่เนาะครับ ไล่ขนาดพี่น้องเลย โอ้มาส่องสายแล้วมาบรรจบกันอยู่นี่ ส่องสายนะครับพี่น้องเห็นบ่ มันบรรจบกันละ ไปใส่เนาะมันเนี่ย จะตัดใช้สิตามไปเบิ่งครับว่า เราไปอยู่ตรงได้แท้ เกือบร้อยเมตรครับระยะทางงอไปงอมาจาก จากตูบตาชัยมานะครับที่เราเดินทางมาทั้งหมดอะ เกือบร้อยเมตร เรากำลังเดินทางมาฮอตจุดนี้ครับนะท่านผู้ชม กำลังมาถึงจุดนี้นะครับยังบ่ได้มองอยู่ไหมใช่ ก็บ่รู้ว่าเราสิไปอยู่แบบใดปะทีน่ะ โบราณว่าเนาะครับท่านผู้ชม ลักษณะแบบนี้นะครับหมดคนไข้แล้วก็หมดง่ายที่อยู่แบบนี้นะ มันสิเป็นสัญชาตญาณ การหนีนะครับการหนีน้ำการหนีฝนของมดว่าซั่นเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่านะ เนาะครับเนาะก็มารอเบิ่งกันครับท่านผู้ชม ภัยเอ่ยเตือนภัยธรรมชาติเนาะครับ <laughs> เตือนภัยฝนเนาะครับว่าฝนสิตกหนักจากหมดโบราณเพิ่นว่าไว้สิคิวบ่ครับ ก็มารอเบิ่งกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ตาชัยไทยเลยก็สิ ขอจบอันคลิปตามเบิ่งมดนี้ไว้ก่อนครับ ตามดูมดหนีภัยธรรมชาติหนีน้ำนะครับว่าฝนสิตกแท้บ่ เอาเบิ่งครับเบิ่งท่านผู้ชม อากาศครึ้มครับข่าวพายุเข้าพร้อม <laughs> มันสิคิวบ่ครับท่านผู้ชมมารอเบิ่งกันเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ตาชัยก็ขอ จบคลิปตามดูมดนี้ไว้ก่อนครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยมั่งมีร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ